สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Online Station ท้าไฝว้ปรบมือ แล้วก็อย่างที่หลายคนทราบนะฮะว่าช่วงนี้เนี่ยเรากำลังแข่งขันกันในรูปแบบที่เรียกว่าท้าไฝว้ rematch นั่นเองนะครับ ทุกความพ่ายแพ้จะต้องถูกแก้ไขหรือเปล่าไม่รู้ ซึ่งวันนี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ใครหลายคนเนี่ยเรียกร้องกันเหลือเกินไม่ได้เจอกันนานนะครับ วันนี้พวกเขาจะกลับมาแก้มือกันนั่นเองนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมถ้าอยากเจอทั้งคู่แล้วงั้นเราไปพบพวกเขาได้ในช่วงท้าไฝว้เลยครับผม เข้าสู่ช่วงท้าไฝว้ครับ เย้ สวัสดีครับคุณเจนกับพี่อาร์ตครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เออ
recap นิดนึงตอนนั้นคอจอนี่แบบชนะไปตอนนั้นแบบมัน feel มันเป็นยังไงบ้างทำไมเราถึงชนะอะไรยังไง
มันธรรมดา
เฮ้ย
<chuckles>
มันธรรมดาว่ะ มันธรรมดา
ธรรมดา
โจทย์มันธรรมดาหรือว่าพี่อาร์ตอะมันธรรมดา
น่าจะพี่อาร์ตอะนะ
เฮ้ยถ้าคุณพูดถึงขนาดนี้แล้วก็นะวันนี้เดี๋ยวรู้เรื่อง
แต่ถ้าใครจำไม่ได้นะครับตอนนี้เรามีไฮไลท์ของคลิปนั้นมาให้ดูด้วยนั่นเองนะครับผมไปดูได้เลยไป
รับปิดจ้า
หรือว่าเจลนั่นเอง
ใจสื่อถึงกันเนี่ยเหรอ
ใช่ใจส่งถึงใจ ร้องเพลงทำไมวะร้องเพลงทำไมร้องเพลงทำไมวะ
ทายเพลงแหละวันนี้
โอ้ท่า
ฮิเดะ
ถูกได้
มาแน่
ครับผม
เกินไปหรือเปล่า
หนึ่ง
เฮ้ยสายตาแบบนี้แม่งเป็นตัวละครสูงวัยอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่
ไม่สูงวัยด้วยเหรอ
หนูรู้แต่ว่ากำลังคิดว่าถูกหรือเปล่า
เอาลองถ่ายมาก่อนถ่ายมาก่อน
อ่ะลองดิ
เอ็ดวิน
ไม่ใช่
ใกล้แล้วใช่ไหมใกล้แล้วใช่ไหม
ชื่ออะไรวะ
ใกล้แล้วใช่ไหม
มัวนะ
เอาไปเลย
เอ็ดเวิร์ด
ไม่ใช่โอ้โหมั่วไปไกลมาก
อะไรอ่ะ
ไม่
มั่วไปไกลมั่วไป
เอาเหรอ
ไม่มีไม่มี
ไกลมาก
มันเหรอไม่มีเหรอ
ไม่หรอ
มันชื่ออะไรวะ
แต่ว่าไททันมาถูกทางแล้ว
ใช่
ตัวแรกคือตัว R ตัวท้ายคือตัว R ชื่อสองพยางค์
ไลเนอร์
ถูกต้อง
แรมโบ้
ถูกต้อง
กูจะกอดอกทำไม
ขอเจอกันนะไป
กูจะกอดอกทำไมเนี่ย
พี่รู้ปะเนี่ย
รู้
แล้วทำไมไม่ตอบวะ
กอดอกอยู่
มัวโพสท่า
นะครับได้เห็นแล้วนะฮะว่าชนะแพ้กันไปยังไงนะฮะพี่อาร์ต
อืม
ทำไมแพ้วะรอบก่อนน่ะ
ก็บอกแล้วว่าแบบต่อให้ก่อนให้กำลังใจน้อง
เออ คำถามคือใครมานั่งจำลูกตาตัวละคร
มันไง
เป็นเรา
เอาเหรอ
<laughs> มันไง
ไม่พี่ต้องบอกก่อนว่าหนูแต่งคอสไงเวลาหนูแต่งหน้าหนูก็ต้องไปซูมดูว่าไอ้ตัวนี้ขนตาเป็นยังไงคิ้วเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อ เฮ้ยอย่างนี้ถามคอจอเดี๋ยวว่าแบบเฮ้ยต้องกลับมา rematch อย่างเงี้ยแบบมันกดดันไหมหรือว่าเฮ้ยจะโดนท้าชิง
พี่ต้องถามอีกเหรอมันสบายสบายอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
<chuckles>
อ๋อเพราะรู้ว่าเจอพี่อาร์ต
ใช่ ก็เลยแบบนอนเลยแล้วกัน ไม่ต้องเตรียมตัวแล้ว
ไหนนอนนี่นอนนี่ไหนนอนนี่
เฮ้ย
<laughs>
เข้าเรื่องของเราตอนนี้ต้องอธิบายกติกาก่อนนะครับผมสำหรับท้าไฝว้ใน rematch ของเราตอนนี้นะฮะจะมีตัวเลือกนะครับผมหรือว่าตัวเลขเนี่ย20 ตัวเลขนะครับ1ถึง20นะฮะเลือกเลขไหนก็จะมีภาพของอาวุธในอนิเมะโผล่ขึ้นมาแน่นอนนะฮะพอเป็นภาพของอาวุธในอนิเมะก็ต้องตอบให้ได้ครับว่าภาพที่ขึ้นมานี้เนี่ยเป็นอาวุธของใครและจากอนิเมะเรื่องไหนตอบให้ได้ภายใน
อืม
5 วินาทีนะครับชื่อเรื่องอนิเมะเนี่ยจะตอบเป็นชื่อภาษาไทยหรือว่าชื่ออังกฤษหรือชื่อญี่ปุ่นหรือชื่อย่อก็ได้
แล้วตอบเป็นภาษาคาซัคสถานได้ปะ
อ๋อ ย่อเป็นชื่อ ได้
มันยังไงอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นซับให้ เดี๋ยวขึ้นซับ ให้
เออ
<laughs>
นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับแน่นอนตอบถูกได้คะแนนตอบผิดไม่ได้คะแนนนะครับหรือตอบไม่ทันก็เช่นกันนะฮะถ้าเสมอการมีข้อตัดสินให้นะครับผมแล้วข้อตัดสินเนี่ยขึ้นปุ๊บตอบปั๊บนะครับผมแล้วเดี๋ยวให้ทีมงานแบบแยก
สไลม์ อืม
frame rate ได้เขาแบบมีเนตรอยู่
เฮ้ย
ว่าแบบใครตอบไวกว่าอาจจะขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตของแต่ละคนด้วย
อ่า
นะครับก็ชนะไปเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะถามก่อนไปแข่งขันงานพี่อาร์รอบนี้นี่กดดันป่ะหรือว่าเฉยๆหรือว่าแบบ
ครับ โอ้สบายมึงลองคิดดูนะคนที่แพ้รอบที่แล้วอะแพ้เสมอตัวชนะโคตรสบายตัวเลยนะมันไม่มีข้อเสียเว้ย
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคอจอความกดดันต้องเยอะกว่า
ยิ่งเป็นเรื่องอนิเมะนะโหบอกเลยช่วงเนี้ยผมเล่นเกมทั้งนั้นเลย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเมสตรงไหน
สบาย
<chuckles>
ไม่รู้
อ้าว เจมส์ก็เล่นเกมทุกวันเหมือนกัน
เอาแล้วกู
<chuckles>
อ่ะตามธรรมเนียมขิงข่ากันนิดนึงให้พี่อาร์ตดีกว่าขิงข่าก่อนในฐานะผู้ท้าชิง
อ่า เอาจริงๆผมก็เป็นคนดูอนิเมะค่อนข้างเยอะแม้ว่าช่วงนี้จะเล่นเกมเยอะไปหน่อยแต่ถ้าเป็นเรื่องอาวุธอะสบายใจมันสังเกตง่ายง่ายกว่าดวงตาดวงตาเขายังได้เปรียบไงเขาเรื่องคอสเพลย์ไงอาวุธนี่ใครๆก็ดู
อืม เออ อืม ถามคอจอดีกว่าอ่ะขิงนิดนึงขิงนิดนึง
อ๋อ ไม่พูดเยอะหรอก พี่อย่าลืมว่าคอสเพลย์อะมี
อ่า
Prop อาวุธอะก็ต้องแกะ
เอ้ย อืมอืมอืม
เฮ้ย มาว่ะแต่คอจอพูดมามีเหตุผลนะ
ใช่
จริงจริงมีเหตุผล
เออ
ไม่หนูมีเหตุผลอยู่แล้วไม่เหมือน
มีเหตุผล
ถ้า
พี่อาร์ต
อ้าว
เฮ้ยคุณจะว่าผมไม่มีเหตุผลเหรอ
เอาละ
<chuckles>
เออ
อ่ะ
ได้เหรออาร์ต
ถ้าพร้อมแล้วนะครับมาเริ่มแข่งขันกันเลยนะครับผมโอเคซึ่งอย่างที่บอกไปรอบที่แล้วนะครับพี่อาร์ตเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เพราะฉะนั้นวันนี้พี่อาร์ตจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนและได้เลือกตัวเลขก่อนนะครับ 1ถึง20ครับเอาเลขอะไร
ครับ เก้าครับก้าวหน้าก้าวหน้า
ก้าวหน้าทีมงานถ้าพร้อมแล้ว3
ครับ
2 1
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเอ๊ะใช่ค้อนของโนบาระในจูจูตสึไคเซ็นปะใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ย
ถูกต้องครับผม
เนี่ย
เออ หนูโหลดอยู่ <chuckles> หนูโหลดอยู่
คือโหลดคืออะไรจำชื่อไม่ได้เหรอ
คืออะไร หนูรู้แหละแต่หนูจำชื่อมันไม่ได้จำชื่อไม่ได้ไม่สนผู้หญิงเลยในเรื่องนี้
อ่า โอ้โหแต่เรื่องนี้ผู้หญิงมันไม่ค่อยเด่นนะ
ใช่ไงก็เลยแบบเมิน
ใช่แต่ผู้หญิงจะเป็นตัวที่มีอาวุธ
ข้อนี้นะครับพี่อาร์ตตอบถูกนำไปก่อน1คะแนน
เย
มาว่ะ
้
กลับมาที่คอจอครับ
เลข 6 อะ
ก็คือกลับกัน
เอ้ยคุณจะมากลับด้านผมไม่ได้นะ
คิดดีไม่ได้เลยนะครับเลข6นะครับทีมงานถ้าพร้อมแล้ว3 2 1มาครับ โอ้ ตอบได้ไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โหอันนี้หมดเวลาแล้วนะ
คุ้น
หนู
บอกไว้ก่อน
อ่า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 
หนูไม่คุ้นหนูไม่คุ้น
ผมตอบได้
มัน มันใช่ของแบ็คโคเวอร์ป่ะ
ถูกพระเอกเลย
แอตตาเหรอ
ใช่ก็ไอดาบล้างเวทมนต์น่ะอ่ะโอเคนะครับข้อนี้หุ้ยกลายเป็นว่าเอ้ยแล้วไม่เคยเห็นคนคอนแอสตาเหรอในแบบในกวน
ไม่ค่อยมีคนคอนนะ
อ๋อเพราะว่าแอสตาแม่งเตี้ยเนาะ
น่าจะคอร์สแบบ
เฮ้ยคุณ
ตัว
บูบี้ตัวละคร
ข้อนี้นะครับดาบของแอสตาเขาจอตอบไม่ได้นะฮะเท่ากับว่าพี่อาร์ตยังนำอยู่1-0คะแนน
มา
กลับมาที่พี่อาร์ตครับเลือกเบอร์อะไร
เอาเบอร์20เลยมาปิดท้ายให้
คุณจะจบเกมตรงนี้เลยเหรอแบบ
เออ end game เลยข้อเนี้ย
หมายถึงว่าพี่อาร์ตจะตอบข้อนี้แล้วก็จะไม่ตอบอีกแล้ว
2-0 แล้วมันไม่แล้วมันหมายความว่าคอจอก็จะตอบไม่ได้ด้วยไงถ้าพี่อาร์ตตอบ
ใช่ก็จะพอแล้วก็จะนัดกันไว้แค่นี้ <chuckles>
ทุเรศจริงๆเนี่ย
<laughs>
อ่ะเบอร์20ทีมงานครับถ้าพร้อมแล้ว3
ครับ
2 1มาครับ หืม
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ
หืม
แม่งเอ๋ยอยู่ที่หัว
ค้อนค้อน
หมดเวลา หมดเวลา เอาเรื่องมาก่อน
ใช่เจ็ดบาปป่ะ
อาเจ็ดบาป
ถูกต้อง
คอนเดียนเน่นะ
ใช่
เออหนูจำชื่อไม่ได้จำค้อนได้
โอ้ my god
<chuckles>
อันนี้ก็เหมือนเดิมนะตัวละครหญิงตัวใหญ่ด้วยตัวเป็นไททันเลยนะครับผมอ่ะข้อนี้พี่อาร์ตตอบไม่ได้เท่ากับว่าสกอร์ยังคงเป็น1-0คะแน
ใช่ เย่เดี๋ยวไปเดี๋ยวมันมี
น มักน้อยกันจริงๆนะครับคู่นี้
<chuckles>
กลับมาที่คอจอต้องตีไข่ให้แตกนะ
อืม เอา19ค่ะอายุ
อ่ะ
<chuckles>
ครับโอเคเบอร์19ถ้าพร้อมแล้วนะครับ3
จะอึกเลย
2 1มา
โอ
อืม <chuckles> หนูไม่คุ้นเลย
้
หมดเวลา
หนูไม่คุ้นทั้ง หนูไม่คุ้นทั้งมือเขาและอาวุธเขา
เอาเหรอ
อ่า บลีชใช่ไหม
บลีชถูกครับเทพ mRNA
ซุยฟง
ถูกต้อง
มันเป็นที่แบบจิ้มไปทีหนึ่งแล้วจะมีเปิดจุดฮะแล้วถ้าจิ้มอีกทีหนึ่งจะตายเลยแล้วพอบังใครปุ๊บแม่งเป็นบาซูก้า
เออ ใช่ ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออแล้วยิงไม่ตายด้วยโคตรกระจอก
โอเคนะครับข้อนี้นะฮะคอจอตอบไม่ได้นะฮะเท่ากับว่าคะแนนยังคง
แค่นี้แค่นี้แค่นี้
เออ 1-0คะแนนครับผมโอ้ยอะไรวะเนี่ย อ่ะกลับมาที่พี่อาร์ตครับเลือกเบอร์อะไร number one วันนี้จะต้องชนะ
เลขหนึ่ง ข้อแรกง่ายๆ
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1นะครับ โอ้
เฮ้ย
โอ้
ทอนฟ้าของฮิบาริในรีบอร์นปะ
อะ ถูกต้อง
โอ้ง่ายเกิน
ใช่เป็นการ์ตูนในตำนานนะฮะที่จบไปนานแล้วนะครับก็ข้อนี้นะครับพี่อาร์ตตอบถูกนำมาเป็น2-0คะแนนเอาละ
เย่
กลับมาที่คอจอครับเลือกเบอร์อะไรดี
18ดีกว่าอายุ
ทำไมมันลดวะ
<chuckles>
มันลดลงเรื่อยๆนะมันฝ่ออ่ะไม่รู้อายุหรืออะไรอ่ะเบอร์18ถ้าพร้อมแล้ว3
<chuckles>
2 1มาครับ
อืม อืม
อ่ะเอาเรื่องก่อน
<chuckles>
ถ้าตอบเรื่อง
วันพีซเหรอ
ใช่วันพีซอันนี้หมดเวลาแล้วนะคจตอบได้ยังอาวุธใคร
ของนามิเหรอ
ถูกต้อง
อ้าวหนูไม่เห็นมันจะมีห้อยๆออกมาอีกด้วย
ไปดูอะไรนามิก่อน
<chuckles>
ข้อนี้นะครับผมคจตอบไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นคะแนนยังคงเป็น2-0คะแนนกลับมาที่พี่อาร์ตครับ
เอาเบอร์10
อายุพี่อาร์ต
อายุทุกข้อเลยเหรอ
อ่ะเบอร์10ครับถ้าทีมงานพร้อมแล้วมาเลย3
<chuckles>
2 1
เฮ้ยเอ๊ะใช่กระบองหงอคงปะ
ถูกต้องอ่ะตอบชื่อเรื่องโอเคทันเวลาพอดีถูกต้องครับอันนี้คจ
ในดราก้อนบอล
มีเขามีที่ห้อยด้วยเหรอมี
ใช่ตอนเด็กไง
ที่สะพายด้วยเหรอ
ตอนเด็ก
ตอนที่ไตเติ้ลมันยังอ้ำบัมบัมบะกึอยู่อะ
<chuckles>
เออ จำได้แค่นี้
อ่ะโอเคข้อนี้ตอบถูกครับพี่อาร์ต
เนี่ย โอ้
เฮ้ย
นำ 3-0คะแนนเอาหน่อยกลับมาที่คจเรื่องเพออะไรดี
มี เบอร์12
12อายุ
2อายุ
อ่ะเบอร์12คจเลือกมาถ้าพร้อมแล้ว3 2 1 มา
<chuckles>
ต้องได้แล้ว
ไม่
เฮ้ย
ไม่ได้ <chuckles>
ถามจริงหมดเวลาแล้วเอาเรื่องก่อนเรื่องนี้คจเคยคอร์ส
จริง เฟดเหรอ
ถูก
อาเชอร์อะ
ใช่
<chuckles>
แม่งเอ้ย
เอา
โอ้นี่คืออาเชอร์เลยนะ
อ่ะโอเคนะครับข้อนี้คจยังไม่ได้คะแนนนะครับผมก็ยังเป็นคะแนนที่3-0 คะแนน
ไม่แล้วสองรอบนะที่แบบรู้แต่ว่าก็ไม่เดา <chuckles>
เออเดามั่วไปหน่อยกลับมาที่พี่อาร์ต
เอา17
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1มาครับ
เฮ้ยคาถาจากเรื่องเนกิมะปะ
ถูกแล้วใครถือ
จำได้แต่ชื่อเรื่องกูจำตัวละครไม่ได้เลย
แล้วชื่อที่ถือนะฮะก็คือถือชื่อเรื่อง
เป็นเจ้าของเขา <laughs>
ใช่
ก็เนกิมะ
ใช่
พี่จะคิดทำไมอีกอะ <laughs>
เอ้าเอ้าแล้วกูไม่ตอบไปวะ
แต่ไม่ตอบไม่ได้นะไม่ตอบไม่ได้
แล้วกูไม่ตอบอ่ะกูไม่ตอบชื่ออ่ะอันเนี้ย
อ่ะ
แล้วพี่ไม่จำพระเอกไงพี่จำแต่สาวๆใน
เออใช่
ไม่จำเลยไม่จำเลย
เรื่อง
ข้อนี้นะครับพี่อาร์ตตอบไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคะแนนยังคงเป็น3-0คะแน
อืม เย
น
คะแนน่ยังเท่านี้อยู่นะ
อ่ะกลับมาที่คจ
เอา16
เบอร์16ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
อ๋อ
อันนี้ผมตอบไม่ได้ว่ะ หมดเวลาแล้วเดาได้ไหม
พี่อาร์ตรู้ไหม พี่อาร์ตรู้
รีซิโร่
พีซีโร่ครับอันนี้ผมเห็นเฉลยนะคือมันเป็นนางเอกฟอร์เซนอะชื่อเดียวกันอะ
อ่ะ เอลซ่า
ถูกต้อง
มันคือไอตัวที่เป็นนักฆ่าตอนแรกป่ะที่กูเรียกป้าม่วงอ่ะ
อ่ะป้าม่วงใช่
อ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
อ่ะโอเคนะครับตอบไม่ได้คะแนนเลยยังคงแค่นี้ที่3-0คะแนนเออ3-0 พอดีเลย
โอเค
กลับมาที่คจครับ3-1ให้ได้
เออ ที่กูสิ
อ้าวเหรอโทษ
พี่อาร์ต เมื่อกี้หนูเลือก
สับสนสับสนไปหมดแล้วอ่ะกลับมาที่พี่อาร์ตกูโอ้ยไม่ไหวแล้ว
เออ ข้อสองข้อสอง
น้ำลายยืดไปด้วยถ้าพร้อมแล้ว3 2 1 ครับ
เฮ้ยอาวุธของรีเซิร์กในชาแมนคิง
ถูกต้อง
เฮ้ย นี่มันคนเพิ่งดูนี่น่ะ
โอ้โหอันนี้ easy เลย
มันต้องแม่นอยู่แล้ว <chuckles>
นี่ชอบผมชอบตัวนี้แม้ว่ามันจะเป็นเด็กเค้ๆคนหนึ่งก็ตาม
เฮ้ย
เอ้ยเอาจริงตัวนี้คอจอคอได้เลยนะชงได้
เด็กเนี่ยนะ
ได้
อืม
ได้เชื่อผมดิ
<chuckles> ดูหน้าดูหน้าพี่อาร์ตหน้าพี่อาร์ตหน้าพี่อาร์ตคือแบบ
ได้ จริงๆ
คอจอต้องไม่ค้อนหมอฟอลได้
บอกอ่ะโอเคนะครับข้อนี้พี่อาร์ตตอบถูกนะครับโอ้โหนำริ้วใช้คำว่านำริ้วเลยนำริ้วทิ้งห่าง4-0คะแนน
เท่านี้แล้วอะ
อ่ะโอเคกลับมาที่คอจอครับ
สี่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 
โอเคถ้าพร้อมแล้วเบอร์4นะครับ3 2 1ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยถามจริงหมดเวลาแล้วอ่ะพี่อาร์ตตอบเลยถ้างั้น
อินุยาชะปะ
ใช่แล้วอาวุธใคร
อา โอเค
ของก็ของอินุยาชะปะ
โอเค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 
ใช่ โอ้โห เสียดายโอ้ยข้อนี้คอจอตอบไม่ได้นะฮะก็ยังเป็น 4-0คะแนนข้อต่อไปถ้าพี่อาร์ตตอบถูกจบเลยนะครับมันจะเป็น0 คะแนนครั้งแรกจริงๆนะ
ไม่ได้ เตรียมว่ะ นี่มันถ้าเป็นอนิเมะต้องงี้ ตามเป็นตามแผนที่ฉันวางไว้หมดแล้ว
แล้วแว่นต้องขึ้นเงานะแว่นต้องขึ้นแบบ
ต้นหลัง
พี่อาร์ตเลือกเบอร์อะไรครับ
เบอร์ห้าเออ
หัวเราะให้กับชัยชนะหัวเราะให้
หัวเราะ
ถูก
เฮ้ย
กับความพ่ายแพ้ของคจ
ต้อง <laughs>
เบอร์5ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1มา โอ้โห
ค้อนของทอใน
โคตร
Record of Ragnarok
GG ครับพี่อาร์ตเป็นฝ่ายชนะของเราไปด้วย5-0คะแนน โอเคนะครับย้ำอีกทีนะครับผู้ชนะของเราในวันนี้ได้แก่พี่อาร์ต5-0คะแนน เรายังมีโจทย์เหลือกลับมาที่คจฮะอันนี้ตอบขำๆคจเลขเบอร์15นะครับถ้าพร้อมแล้ว3
15 15
2 1มาครับ
อืม
ได้ไหมเคยฉายเหมือนกันพี่อาร์ตตอบได้ป่ะจากเรื่อง
เนี่ยกัสเบล
ถูกต้องแต่ของใคร
อะ อะใช่
เออเชี่ยพระเอกชื่ออะไรวะ
หนูไม่รู้ชื่อพระเอก
คิ
ฮิโยมารุ
ยัง
ใครใครวะนะ <laughs>
เกือบถูกแล้ว
ฮิโยมาสะ
คิโยมาโระ
<laughs> กูไปหลายเรื่องมากเลย
สักคิอะ
ครับ
เป็นเรื่องที่อะไรนะปีศาจเขาต้องออกมาสู้กันเพื่อเป็นราชาปีศาจให้ได้เลย
อืม ไอ้นั้นวันพีซ
อ๋อเหรอ
<chuckles>
อ่ะกลับมาที่พี่อาร์ต
เลขสามเอาเลขสาม
3 3
เลข 3เลข 3ถ้าพร้อมแล้ว3
อืม
2 1มาครับ
เออหุยหุยหุย
แม่งตัดมาอย่างนี้เลย
ไอเนี้ยไอเนี้ย
เอาเรื่องก่อนเอาเรื่องก่อน
เกลียดความแบบมีท่าว่ามันใช้ยังไง
ไอ ฟูเมทัลอะเคมิสอะของ
ถูกต้อง
อเล็กซานโดอะไรป่ะ
ถูก อเล็กหลุยอาร์มสตรอง
เออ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 อเล็กหลุยอาร์มสตรอง
อ่ะโอเคเหลือเบอร์อะไรอีก
เจ็ดนะ
ข้อ7นะฮะถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ได้ไหมอันนี้
อุ้ย
ได้
อะไร
ดาบคุณกินไง
ถูกต้องจากเรื่องกิทามะโอ้โหแล้วข้อนี้ดันเลือกไม่ได้
กินทำ อันนี้มีที่บ้านอันนี้มีที่บ้าน <chuckles> หนูเคยคอสตอน 10 ปีก่อน
10 ปีก่อนโอเคข้อนี้คจตอบถูกแต่ไม่ได้คะแนนเพราะไม่มีผลอะไร
เย้
อ่ะเหลือเบอร์อะไรอีก
<laughs> เกลียด เกลียดมาก
แปด
อ่ะเบอร์8มา
ครับ
3 2 1มาครับ
เอ๊ะมีดอะไรวะ
โชเนนเลยเรื่องนี้โชเนน
ชื่อไทยด้วยนะชื่อไทย <chuckles>
โชเน็นเหรอ
ไม่ออกตอนใหม่มานานมากแล้ว
ฮันเตอร์อะ
ใช่โอ้โห
เดี๋ยวนะกรมันใช้เบ็ดใช่ป่ะคิรัวใช้โยโย่คุโรโร่ใช้หนังสือ
ใช่ แต่ไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นเพราะอีกมันจะใช้อีกอันหนึ่งที่เป็นหนังสือ
เหรอของคุโรโร่เหรอ
ถูกต้อง
โอ้ภาพอาวุธคุโรโร่กูคือหนังสือใช่ใช่
อ่ะโอเคข้อต่อไปเบอร์11ถ้าพร้อมแล้ว3
11
2 1มาครับ <chuckles>
หือ
เอาเรื่องมาก่อน
นึกไม่ออก
เรื่องอะไรวะ
ใช่ คุ้นคุ้นแต่นึกไม่ออก
คุ้นว่ะ
โซอีเตอร์ไอหัวฟ้าไอหัวฟ้า
เอ๊ะแบ็ค แบ็กสตาร์เหรออาวุธแบ็กสตาร์เหรอ
ถูกต้องอ่ะโอเคข้อนี้ตอบไม่ได้นะครับผมไปข้อต่อไป
13
เบอร์13ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1อ่ะครับโอ้โห
นี่ไงอันเนี้ยเคียวไอฮิดันในนารูโตะ
ถั่วร่วม
ง่ายเลยชอบอันนี้ชอบเลย
คจอตอบได้แบบเนี้ย
ไม่ได้
เยี่ยมคจอดูถึงตอนนารูโตะกินราเมงชามแรกอยู่
<chuckles>
ยังไม่เจอคาคาชิ
ตอนหนึ่ง
เออเหมือนแบบ
มึงยังไม่เข้าหน่วยเจ็ดเลย
อ่ะข้อสุดท้ายครับเบอร์14 3 2 1มาครับ ต้องได้คจอได้ป่ะคจอได้ป่ะ
ท่ามาแล้วนี่ ท่ามาแล้ว Kimetsu ใช่ไหม
ใช่ใครดาบใครเซนิสึโอเค
เซอิสึ เซนิสึ ถ้า Kimetsu หนูจำดาบได้ทุกคน เพราะหนูรับ Pre-order เมื่อตอนมัน mass
เอาเหรอโอ้โหมึง
<chuckles> หนูจำได้ทุกเล่มเลย
อ่ะโอเคเหลือข้อสำรองถูกป่ะข้อตัดสินที่ยังไม่ได้ตอบ
ใช่ ครับ อืม
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1มาครับ โอ้
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
จะบอกว่าเชนซอแมนมันก็ไม่ได้ใช้เลื่อยแบบอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เชนซอแมนถูกต้อง
แบ็คบัตเลอร์
ใช่
ไอตัวหัวแดงชื่ออะไรวะ
เร็ว
เกล
เออเออ
ใช่เปล่าเร็ว
ใช่ครับเขาตอบได้เฉยเลย
เออ
จำได้อันนี้
เกลซัตคลิฟแบล็กบัตเลอร์นะฮะหรือว่าชื่อไทยเขาจะใช้ชื่อว่าอะไรนะคนลึกไขปริศนาลับอะไรสักอย่าง
เออเออใช่ใช่ใช่
ในเวอร์ชันมังงะนะฮะโอเคนะฮะย้ำกันอีกทีนะฮะท้าไฝว้ rematch ของเราในวันนี้นะฮะกับการทายอาวุธจากอนิเมะนะครับวันนี้พี่อาร์ตชนะไปด้วยคะแนนท่วมท้น5-0คะแนนคะแนนน้อยจนกูจำไม่ได้แล้วเนี่ย
ผมบอกแล้วว่ารอบเนี้ยของจริง
แต่เอาจริงคจอมีตอบบางข้อได้เพียงแต่ว่ามีเรื่องไม่ได้บ้างกับนึกไม่ออกเป็นไงบ้างความรู้สึก
ผมบอกแล้วว่ามันสบายมันไม่กดดันอะไรเลยมันเข้าทางอ่ะมัน
<chuckles>
แต่
อยู่ในซีรีบัมสมองของผม
คะแนนเราไม่ได้เยอะเลยนะ
Cerebrum
คะแนนเราไม่ได้เยอะ
เฮ้ย
<chuckles> เราพูดไป 200,000 <chuckles> เราพูดไป
ห้าแล้ว
200,000
อ่ะแล้วคจอวันนี้ในอันนี้ในประวัติศาสตร์ท้าไฝว้นะจะต้องจารึกไว้ว่าคนที่ตอบไม่ได้เลย
เรียกว่าเป็นเพิ่มอีกคนนึง
อ๋อเซียน นอกจากเซียน
มีกูด้วยรอบหนึ่ง
เอาเหรอ3คนพี่อาร์ตต่อไปเราจะเรียกว่า3ดาวดำมีโอ๊ตมีอาร์ตแล้วก็มีมันต้องออ่างไอ้คจอแล้วกัน
ใช่
<chuckles> โอเคๆ
จอไอจอไอจอ
เออไอจอ
ไอ้จอ
เออไอจอ
โอ๊ตอาร์ตไอจอ3อก็ประมาณนี้นะฮะยังไงก็ขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะฮะทั้งคอจอแล้วก็พี่อาร์ตนะครับอ่ะเดี๋ยวให้คอจอฝากช่องทางติดตามนิดหนึ่งครับ
ครับ
มี live stream ทุกวันใน Twitch ค่ะ ก็ชื่อช่อง
ครับ
Lapis Lazuli ก็ถ้าอยากดูคอสเพลย์ก็ดูในแฟนเพจก็ Lapis Lazuli เหมือนกันค่ะ
ชื่อเดียวกัน
มันก็จะขึ้นมาเองแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจเชกิจอก็
เฮ้ยขายของขายของ
มีในกรุ๊ปมีขายเชกิ fansign ด้วย
ไม่พี่อาร์ตคือลูกค้าพี่อาร์ตคือลูกค้าด้วย
อ่า
โอเคนะครับก็วันนี้รู้ผลไปแล้วนะครับกับ rematch ท้าไฝว้ของเรานะฮะกับพี่อาร์ตแล้วก็ขอจอนะครับผู้ที่ได้ชัยชนะไปก็คือพี่อาร์ตนั่นเองนะครับเป็นการแก้แค้นโอเคนะครับแล้วพบกันได้ใหม่วันจันทร์หน้า5โมงเย็นนะครับถ้าไอบินตัดทันเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็แน่นอนท้าไฝว้ของเรามี
ครับ
playlist แล้วนะครับทางสักทางหนึ่งนะครับก็ไปย้อนดูตอนเก่าๆได้นะครับโดยตอนนี้ที่เป็นซีรีส์ท้าไฝว้ rematch สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนแล้วก็ทีมงานหลังบ้านทั้งหมดขอตัวลาไปก่อนยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราวันนี้พวกเราไปแล้วสวัสดีครับ โอเค
สักพักลงหลังไมค์จอไปลงมาต่อยกูดูถูกไปเยอะ
กลัวไอ้นี่มากกว่าแม่งบอกโทษทีครับพี่ลืมอัดครับเสียงไม่มาครับ
<laughs>
<chuckles>